ความพร้อม พี่ป๊อปถือว่าเป็นคนที่ท่านท่านมีความพร้อมนะครับแล้วก็ประสบการณ์เอ่ย นะครับแล้วก็ความคิดความอ่านมันคล้ายๆกัน นะครับพี่ป๊อปกับอาจารย์แหม่มมาบวกกันนะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะครับหลายหลายท่านกำลังจะเข้ามาแต่ว่าผมพยายามจะไม่เปิดตัวทีเดียว ค่อยๆเปิดตัวคนกลุ่มกลุ่มคนรุ่นใหม่ นะครับที่ที่มีองค์ความรู้ นะครับแล้วก็มีวุฒิภาวะพอสมควรเนี่ย ก็จะเข้ามาร่วมอีกเยอะ
ก่อนหน้านี้
แล้วผมเองก็จะปลีกตัวออกมาจะมาดูด้านการกีฬา
ก่อนหน้านี้ได้พูดพูดคุยกับท่านทักษิณไหมครับผมว่าจะมีการทาบทามท่านอนุดิษฐ์กับ
อ๋อผมพาผมคุยกันแล้ว
พาไปเจอท่านทักษิณ
หมายถึงผมผมได้หารือกับพี่ป๊อปแล้วก็เรียนปรึกษาท่านแล้ว ววิถีชีวิตที่เราเคยอยู่กันมาเมื่อถึงเวลาต้องแยกกัน ก็เป็นเรื่องปกติเราไม่ได้มีความขัดแย้งอะไร
เท่ากับที่ผ่านมานี่พูดคุยกันตลอดมา
ผมเนี่ยจะทำอะไรผมต้องหารือกับกับที่มาที่ไปของแต่ละท่านนะครับ
คือท่านท่านทักษิณได้แนะนำอะไรไหมคะสองท่านมาเนี่ย
ไม่ครับเพราะว่า
พี่นัทแล้วสามสิบคนที่ที่พี่บอกจะเปิด ชัดๆอีกหน่อย
เดี๋ยวก็ค่อยๆปรากฏมาแต่ละอาทิตย์แหละครับเดี๋ยวก็มีเอง
มีบิ๊กเนมไหม
มีบิ๊กเนมแบบว่าเห็นแล้วมีมีเห็นแล้วอื้อไหม
เดี๋ยวมีมี
ยังยังมีสสปัจจุบันที่จะเข้ามาอีกไหม
มีครับ
สสด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจากพรรคไหน
ไม่บอก เดี๋ยวมาเอง
รวมทั้งสส
ก็พี่น้องทั้งนั้นหลายคนเป็นสสเพราะผมช่วยมา
ก็จะกลับมา
จะกลับมาใช่ไหมคะ
ไม่ไม่อันนี้ยังคือ คือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาในสู้ศึกนครแล้วก็ตัวเองก็มาป่วยเป็นโควิดหายมาก็เดินทางไปต่างประเทศเพิ่งกลับมา แล้วก็ไปเลือกตั้งท้องถิ่นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
แต่ว่าสสปัจจุบันนี้ก็มีมาร่วมกับเราแน่ใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะติดเงื่อนไข
คือ ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายท่านที่เป็นสสเพราะผมไปช่วยมา แล้วไม่มีผมก็เหนื่อย
ที่บอกว่าที่บอกว่าสสปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบัน
เป็นสสฝั่งรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
โอ้ยฝั่งรัฐบาลเราไม่เอาเอามาทำอะไร
อ๋อฝ่ายค้าน
แต่ว่าหมายความว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรเหมือนเป็นข่าวนะผมไม่ใช่อย่างนั้นนะผมต้องดูว่าเขามีอนาคตทางการเมืองไหมมีอุดมการณ์ทางการเมืองไหม นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไปทำ ไปแจกกล้วยอย่างที่เป็นข่าวไม่มีหรอกโถเหลือเวลาปีกว่าใครจะไปทำอย่างนั้น
ฝ่ายค้านเองเขาก็มองว่ากล้าธรรมมีพลังดูดใช้พลังดูด
ไม่ใช่พลังดูดเราต้องดูว่าเราทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนอย่างวันนี้เมื่อกี้สสโอเพิ่งโทรมาจากนครว่าราคาปาล์มตกต่ำลานปาล์มไม่รับซื้อเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปแก้ให้อ่ะเราก็ต้องทันทีช่วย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 เหลือพี่น้องเกษตรกรช่วยเหลือพี่น้องช่วยเหลือชาวบ้าน เอาประมงจังหวัดโน้นจังหวัดนี้มีปัญหาก็แก้ทันที นะครับ
เห็นคุณช่อวันก่อนคุณช่อบอกว่าพรรคกล้าธรรมพยายามจะดูดสสเพื่อที่จะหวังต่อรองเก้าอี้มท
ไม่มี
มีไหมพี่
คือ ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้แล้วเราไม่มีบุคลากรที่จะไปมีคุณสมบัติที่จะไปนั่งเป็นมทหนึ่งตอนนี้ท่านอนุทินท่านก็ดีอยู่แล้ว
ป่วยนี่ได้ไปเยี่ยมกันไหมคะ
อ๋อตอนนั้นท่านป่วยผมก็ป่วย
แต่แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าจำนวนสมาชิกเพิ่มมันก็ต้องมาเคลียร์เรื่องของตำแหน่งกันใหม่
โควต้ารัฐมนตรีมันก็ต้องขยับไหมอะพี่
อย่างที่พี่บอกก็คือพี่พี่มองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเราไม่ได้ไม่ไม่ใช่มองในครั้งนี้ตอนนี้รัฐบาล ถ้าไม่ไม่มีปัญหากันก็อยู่กันอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว นะครับ
การวิเคราะห์ว่ากล้าธรรมพยายามที่จะขยับขึ้นมาแทนภูมิใจไทย
อย่าไปมองอย่างนั้นครับเรามองว่าถ้าเราได้สสมาเยอะเนี่ย เราก็สามารถมีตัวเรามีตัวแทนที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ในพื้นที่ได้ ผมอยากจะทำให้การเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยในแต่ละจังหวัดช่วยเหลือตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งรัฐบาลกลาง แบ่งเบาภาระ จังหวัดไหนที่ ที่เป็นจังหวัดที่น่าจะเป็นกลุ่มจังหวัดที่สร้าง สร้างมิติใหม่ ผมยกตัวอย่างแถบอันดามันภูเก็ตกระบี่พังงามันควรจะเป็นเมืองพิเศษไหม นะครับที่ไม่เหมือนเมืองอื่นนะครับมีการค้าการขายภาคการท่องเที่ยวเพราะงั้นงั้นมันบ้านเมืองเราไม่มีการพัฒนา
มองมองการการที่ไม่ค่อยไปด้วยกันไม่ค่อยได้ของพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมันจะทำให้กระทบกับกับการบริหารงานของรัฐบาล
เน้นเลยว่าเรื่องการเมืองมันต้องคุยกันการเมืองต้องจบด้วยการเมือง อย่าอย่าให้การเมืองเมื่อทะเลาะกันแล้ว หรือว่าขัดแย้งกันแล้วไปให้ไปจบด้วยการทหารอย่าทำ
เท่าเท่าที่
และคิดว่าจะเคลียร์กันได้ไหมคะที่ที่ปัญหา
ผมผมมีความมั่นใจว่าคุยกันได้นะ
เท่าเท่าที่มองปัญหาขนาดนี้คิดว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมไหมคะ
เออเราเราเป็นนักการเมืองเราก็ประเมินสถานการณ์ตลอดเวลานะแต่ท้ายสุดก็มีการเจรจากันแล้วก็อยู่กันทุกเทอม
คิดว่าครบเทอม
เป็นคนคนเดียวกันทั้งนั้น
พี่นัทแต่ว่าหลายคนก็มองว่าเหมือนที่ตอนนี้หลายคนก็ขยับนักนักการเมืองก็เริ่มขยับเนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือมีอะไรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อยู่
มันเรามองเราต้องมองอย่างนี้นักการเมืองต้องมองอย่างนี้นะครับว่า เปิดสภามาสามกรกฎาคมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เหลืออีกปีกว่า มันทุกพรรคมันต้องเริ่มแล้วจัดทัพแล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ
อย่างนี้อย่างนี้มองว่าในปีนี้นะคิดว่าจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือว่ามองว่าการเมืองในปีนี้ราบรื่นไหม
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ
พี่เชื่ออยู่ว่า
ผมเชื่อว่าครบเทอมแล้วเดี๋ยวมีการคุยกัน
ไม่มีการเอาพรรคไหนออกจากพรรครัฐบาลแน่ๆใช่ไหมครับ
ผมว่าไม่มีนะ
ก็คือยังยังจับมือกัน
ไม่มีเปลี่ยนขั้วใช่ไหมพี่เพราะมัน
ขั้วอะไรอ่ะ ไม่มีหรอกครับ
เพราะว่ามันมีข่าวว่าอาจจะ
คือ คือคนไม่สมหวังก็คอยยุคอยแย่เป็นเรื่องปกติ ท้ายสุดเดี๋ยวเขาคุยกันคุณก็ผิดหวังเหมือนเดิม สังคมไทยแล้วมันต้องเปลี่ยน
ถ้าถ้าครั้งหน้าเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เสียงข้างมากนี่สมการมันจะเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เราจะไปพูดถึงตอนนั้นเลยครับผมผมว่า ทุกพรรคต่างก็มีจุดดีของตัวเองจุดขายตัวเอง
แต่แต่เชื่อว่ายังไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรแน่นอนในในมุมของพี่ถ้ามองการเมืองนี้
คือการการปรับเปลี่ยนหมายถึงการปรับครม.นี้ผมพูดไม่ได้เพราะไม่ใช่อำนาจผม นะครับแต่ว่าปรับขั้วปรับอะไรผมว่าไม่น่าจะมี นะครับ
คือเท่าที่ดูเรื่องสวไม่เป็นสาเหตุให้รัฐบาลแตกหักใช่ไหมครับ
ผมผมว่าเราเราต้องแยกนะครับเรื่องนั้นเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย ก็ว่าไป นะครับเรื่องของการเมืองสภาล่างก็ว่าไป นะครับ โอเคนะครับ ทานข้าวให้อร่อย
เรียบร้อย
ไม่สนใจเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีทุกทุกท่านวันนี้ก็ถือว่า มาติดตามในส่วน